นี่คือ77พระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัดหรือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ของแต่ละ77จังหวัดของประเทศไทย 1. เชียงรายพระพุทธศิหิงวัดพระสิงเชียงราย 2. เชียงใหม่พระพุทธสิหิงวัดพระสิง์เชียงใหม่หหม 3. น่านพระเจ้าทองทิพวัดสวนตาล 4. พะเยาพระเจ้าตนหลวง วัดสีโคมคำา 5. แพรพระพุทธโกศัยสิริชัยมหาศักยมุนีวัดพระบาทมิ่งเมือง 6. แม่ห้องสอนพระเจ้าพาราลัแข่งวัดหัวเวียง 7. จ็ดลำปางพระแก้วดอนเต้าวัดพระาธาตุลำปางหลวง 8. ปดลำพูนพระมหามุนีศรีหลิพุนชัยวัดพระาธาตุหลิพุนชัย 9. อุตรดิตพระฝางวัดพระฝางสว่างคบุรี 10. กรุงเทพพระแก้วมรกตวัดพระแก้ว 11. กำแพงเพชรหลวงพ่อเพชรวัดบาง 12. ชัยนาทหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูล 13. นครนายกหลวงพ่อปากแดงวัดพรามณี 14. นครปฐมพระร่วงโรจนาริ์วัดพระปฐมเจดีสิบห้านครสวรรค์พระพุทธรีสวรรค์วัดนครสวรรค์สิบหกนนทบุรีพระนนทมุนินวัดบรราระมัยยิกาวาสิบเจ็ดปทุมธานีพระปทุมธรรมราชวัดบางหลวงสิบแปดพระนครศรีอย,ยุธยาหลวงพ่อโตวัดพนันเชิง 19. พิจิตหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวง 20. พิศณุโลกพระพุทธชินราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ 21. เพชรบูรณ์พระพุทธมหาธรรมราชาวัดไตรภูมิย2ลบบุรีพระศรีอานวัดไหล 23. สมุทรปราการหลวงพ่อโตวัดบางทีใหญ่ใน 24. สมุดสงครามหลวงพ่อบ้านแหลมวัดเพชรสมุทร5 5สมุดสาครหลวงพ่อปู่วัดโก,กรกกลาง26สลระบุรีหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์27สิงห์บุรีพระนอนจกักรสีวัดพระนอนจักรสี2ีสสุขโขทยัยพระอัจฉนระิวัดศรีชุม 29. สุพรรณบุรีพระพุทธปุษยคีรีศีสุวรรณภูมิวัดเขารำเทียม 30. อ่างทองหลวงพ่อโตวัดชายโย 31. อุุทัยธานีพระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์วัดสังกัดรัตนคีรี 32. จันทบุรีพระมงคลเทพนิมิตวัดโยธานิมิต 33. จเชิงเสาหลวงพ่อโสธรวัดโสธรวนาราม 34. ชนบุรีพระพุทธฉายเขาชีจันทร์35ตราหลวงพ่อโตวัดบุพผาราม 36. ปราจินบุรีหลวงพ่ออภัยวงศ์วัดแก้วพิจิต 37. ระยองพระพุทธสายญาติวัดป่าประดู 38. สระแกแก้วหลวงพ่อขาววัดนครธรรม 39. กลาลสินหลวงพ่อดำชุ่มเย็นวัดกลาง 40. ขอนแก่นหลวงพ่อพระละับวัดธาตุ41ชัยภูมิพระเจ้าองค์ตื้วัดศิลาอาน 42. นครพนมหลวงพ่อพระอินแปลงวัด อินแปลก43นครราชสีมาหลวงพ่อใหญ่วัดพระนาราย44บึงการหลวงพ่อพระใหญ่วัดโพธาราม45บุรีรัมย์ะเจ้าใหญ่วัดหง46มหาสารคามพระพุทธกันทรวิชัยหอพระกันทรวิชัย47 มุกดาหารพระพุทธมงคลมุนีสีมุกดาหารวัดรอยพระพุทธบาทกูมโนรม48ยะโสธรพระแก้วหยดน้ำค้างวัดมหาธาตุ49ร้อยเอ็ดพระเจ้าใหญ่วัดบูรพาพิราม50เลยพระบางเมืองเลยวัดศรีสุทธาวา 51, ส51ศรีสเกตหลวงพ่อโต วัดมหาพุทธาราม52สกลนครหลวงพ่อองค์แสนวัดพระาธาตุเชิงชุม53สุรินทหลวงพ่อพระชีวัดบูรพาราม54หนองคายหลวงพ่อพระสวัดโพชัย55าหน้นองบัวลำพูพระบางคู่วัดมหาชัย56 อำนาจ,จเจริญพระมงคลมิ่งเมืองพุทธอุทยานอำนาจ,จเจริญ 57. อุดรธานีพระพุทธรัศมีวัดโพธิสมพร 58. อุบลราชธานีพระเจ้าใหญ่อินแปลงวัดมหาวนาราม 59. การญจนบุรีพระพุทธเมตตาประชาไทยไตรโลก,กนาถพุทธอุทยานห้วยกระเจ้า หกตากหลวงพ่อแสนทองวัดมณีบรรพตหกสประจวบคีรีขันธ์พระพุทธกิติสิริชัยวัดทางสาย 62. พชบุรีหลวงพ่อทองวัดเขาตะเคาราราชบุรีพระทวาราวดีห้อยพระบาทถา้ำฤาษี64กระบี พระปิตาทรงเสริมโนราธับมาสถานเมืองกระบี่65ชุมพรพระใหญ่วัดเจดีย์66ตรังพระพุทธสิหิงวัดพระพุทธสิหิง66 7นครศรีธรรมราชพระพุทธสิหิงศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช68นาราธิวาสพระพุทธทักษิณมิ่งมงคล วัดเขากงมงคลมิ่งมิตรประดิษฐาราม69ปัตตานีพระมหามุนินทะโลกนาถเขารังเกียบ70พังงาพระนอนวัดค้สุวรรณคูหา71พัทลุงพระพุทธนิรโรคันตารายชัยวัดจตุรทิศสารกลางจังหวัดพัทลุง72ภูเก็ตพระพุทธวัดท่าทอง เจยะลาพระสุริยมุนีศรียะลาวัดพุทธภูมิเจระนองหลวงพ่อดีบุกวัดบ้านหหาว75สงขลาพระพุทธศีหิงวัดเลียบ76สตูลหลวงพ่อแก่วัดดุนยารามเจสิบเจ็ุราธานีพระสามพี่น้องพระบรมาธาตุชัยยา